มาครับพี่เอาอีกฮะ ขายคันที่อยู่ด้านในนู่นน่ะเนี่ย มัน ทีมงานขยับไม่ได้จริงฮะทีมงานเกาหัวแล้วครับว่าทำยังไงถึงจะขายเจ้ารถคันนี้ได้ผมขอถ่ายจากชั้นบนแบบนี้แล้วกันนี่ Mitsubishi Triton 2.4 Plus GLS นะครับเป็นตัวไมเวทยศสูงตัวท็อปสุดปี 2016 พี่ครับเชื่อไหมคันนี้ผมเคยปล่อยอยู่ที่499สภาพโคตรสวยเลยคันนี้ก็สภาพโคตรสวยเลย แต่ว่า499ไม่ขายพี่ลงไป100,000นะสถานการณ์ที่แบบ รถ เยอะแบบนี้เนี่ยแหละนะครับผมเชื่อว่าลูกค้าก็ต้องมีเยอะไม่แพ้รถผมแต่แค่ไม่เห็นรถผมนั่นเองนะครับใครจะเชื่อว่าราคาแบบนี้ รถสภาพแบบนี้ผมจะมาขายราคานี้คันนี้ผมจะขายราคา399 399,000 บาทเอาให้ถูกที่สุดในตลาดไปฮะอยากขายครับพี่ตอนนี้ใครยังไม่มีรถใช้รีบมาที่เต็นท์ Worachai คาร์เลยเพราะว่าดูครับพี่ นี่ข้างหน้านะ นี่แค่บางส่วนนะข้างหน้านะโอ้โหพี่ดูดิ เยอะมากจริงๆโทรมาหาผมหน่อยนะครับผมรอสายพี่อยู่นะ086 46ตัวแล้วก็7 086 444 4447ครับวี Worachai คาร์ยินดีให้บริการครับพี่ครับ สวยมาก